2030 โลกแห่งอนาคตที่มาพร้อมคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืน โลกที่เราจะได้รับสิ่งดีๆกลับมาเพียงเราเริ่มลงมือทำ โลกที่สามารถหยุดความอดอยาก ความยากจน สร้างความเสมอภาค ทุกคนจะมีโอกาสเข้าถึงคุณภาพและความเป็นอยู่ที่ดี มีเศรษฐกิจเติบโตอย่างยั่งยืน โลกที่มีสิทธิความเท่าเทียมทางเพศ ทุกคนมีความรู้ความสามารถในการประกอบอาชีพ และได้รับการปฏิบัติอย่างเท่าเทียมในหน้าที่การงาน โลกที่เราช่วยดูแลกันและกัน และเป็นโลกที่มีสิ่งแวดล้อมดีๆให้เราและคนรุ่นต่อไป คุณพร้อมเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงไปสู่คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นแล้วหรือยัง ทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นได้เพียงเราร่วมมือกัน เปลี่ยนทัศนคติและปรับแนวทางการใช้ชีวิต ตามเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนหรือ SDG ซึ่งเป็นกรอบทิศทางการพัฒนาของโลกภายหลังปี ค.ศ. 2015 ที่ประเทศไทยและประเทศสมาชิกสหประชาชาติ ได้ร่วมลงนามรับรองวาระการพัฒนาที่ยั่งยืน ค.ศ. 2030 เพื่อสร้างโลกที่ดีขึ้นกว่าเดิม และคุณภาพชีวิตของทุกคนในโลกให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น บรรลุการพัฒนาทางสังคม เศรษฐกิจ และสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนโดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง โดยวาระการพัฒนาดังกล่าว ประกอบด้วย 17 เป้าหมายหลัก 169 เป้าหมายย่อย ซึ่งเชื่อมโยงเกื้อหนุนกัน และกำหนดให้มีตัวชี้วัดเพื่อประเมินความก้าวหน้าของการพัฒนา โดย SDG ทั้ง 17 เป้าหมายหลัก สามารถจัดกลุ่มตามปัจจัยที่เชื่อมโยงกันใน 5 มิติดังนี้ มิติการพัฒนาคน เพื่อให้ทุกคนได้รับความต้องการพื้นฐานที่มนุษย์พึงมีอย่างเสมอภาค ประกอบไปด้วยอาหาร น้ำ ที่พัก ความปลอดภัย ความอยู่ดีมีสุข สามารถเข้าถึงการศึกษา ข้อมูลสารสนเทศ และมีสุขภาพที่ดีอย่างยั่งยืน มิติสิ่งแวดล้อม เราจะมีน้ำสะอาดใช้อย่างเพียงพอและทั่วถึงทุกพื้นที่ มีระบบการผลิตและบริโภคสินค้าที่เป็นมิตรต่อโลกและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน สภาพอากาศแปรปรวนน้อยลง ปัญหาโลกร้อนจะสามารถแก้ไขให้ดีขึ้นได้ ทะเล ป่าไม้ ภูเขา สัตว์ป่า จะกลับมาอุดมสมบูรณ์ เพื่อส่งต่อโลกที่น่าอยู่ สิ่งแวดล้อมที่ดีแก่พลเมืองโลกรุ่นต่อไป มิติเศรษฐกิจและความมั่งคั่ง เศรษฐกิจจะเติบโตอย่างยั่งยืน มีความเสมอภาค ไม่มีช่องว่างระหว่างชนชั้น และมีอาชีพการงานที่มีคุณค่าเท่าเทียมกัน มีการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ๆที่เป็นมิตรต่อโลก และทำให้คุณภาพชีวิตของเราดีขึ้น มีบ้านหรือที่อยู่อาศัยในสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย มิติสันติภาพและความยุติธรรม สังคมที่ประชาชนเคารพความแตกต่าง ยึดหลักนิติธรรม มีความโปร่งใสตรวจสอบได้ และความสงบสุข และมิติความเป็นหุ้นส่วนการพัฒนา ทุกภาคส่วนร่วมมือกันขับเคลื่อนวาระการพัฒนาที่ยั่งยืนโดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนนั้น มีความสอดคล้องกับแนวทางการพัฒนาประเทศภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี ซึ่งเป็นเป้าหมายการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนตามหลักธรรมาภิบาล และเป็นกรอบในการจัดทำแผนการพัฒนาประเทศในทุกระดับ รวมทั้งแผนแม่บท แผนปฏิรูปประเทศ และแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ให้มีความสอดคล้องเป็นเอกภาพและบูรณาการร่วมกัน ในปัจจุบัน รัฐบาลได้จัดตั้งคณะกรรมการเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน หรือกพย ที่มีนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน เป็นกลไกเชิงนโยบายระดับชาติ ขับเคลื่อนประเทศชาติให้เกิดการพัฒนาที่ยั่งยืน บนความร่วมมือของทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐ เอกชน สถาบันการศึกษา ประชาสังคม เพื่อสนับสนุนการนำนโยบายไปสู่การปฏิบัติให้เกิดผลเป็นรูปธรรม เกิดความร่วมมือทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และวันนี้ถึงเวลาแล้วที่เราทุกคนจะต้องเริ่มลงมือทำเพื่อสานฝันอนาคตให้เป็นจริง เริ่มจากจุดเล็กๆ รอบตัวที่เราสามารถทำได้ในทุกวัน เช่น การลดขยะและการนำกลับมาใช้ใหม่ ไม่ละเมิดสิทธิผู้อื่น ไม่แบ่งแยกกลุ่มเรากลุ่มเขา หรือท่องเที่ยวแบบมีความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมและสังคม เพียงสิ่งเล็กๆ ที่คุณเริ่มต้นนี้ จะทำให้อนาคตของชาติไปสู่เป้าหมายที่ยั่งยืน และพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้ เพราะเราเชื่อว่าทุกคนมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในการขับเคลื่อนประเทศไทยไปข้างหน้า ถึงเวลาแล้วหรือยังที่เราจะจับมือกันเพื่อสร้างสรรค์โลกแห่งอนาคตที่สดใส ทุกสิ่งจะเป็นจริงได้เพียงลงมือทำ ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมปรับเปลี่ยน สู่ความยั่งยืนของไทยและโลกเรา
เป้าหมายที่ 4 การศึกษาที่เท่าเทียม การพัฒนาการศึกษาให้ประชาชนทุกกลุ่ม ทุกช่วงวัย เข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพได้อย่างทั่วถึงและเท่าเทียม เริ่มต้นจากการสร้างโอกาสให้ประชาชนทุกคน โดยเฉพาะผู้ยากไร้ ผู้ด้อยโอกาส มีช่องทางที่หลากหลายในการเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพ ผ่านเทคโนโลยีสารสนเทศด้านการศึกษา พัฒนาแผนการเรียนรู้ที่ส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ควบคู่กับการปลูกฝังคุณธรรม และจริยธรรม เพื่อพัฒนาความรู้ ทักษะวิชาชีพให้ประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน รวมทั้งเป็นการลดช่องว่าง สร้างโอกาสทางการศึกษาให้กับผู้ด้อยโอกาส ผู้ยากไร้ และประชาชนทั่วไปอย่างเสมอภาคและเท่าเทียม